ครับผมก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามครับ วันนี้นะครับเราพามาดูชุดที่เคยลงคลิปไปนะครับเป็นราคา 19,500 นะครับ แต่ตอนนี้นะครับราคาได้ปรับเปลี่ยนขึ้นไปนะครับเนื่องจากสินค้าทุกตัวทุกชิ้นนะครับ ราคาปรับขึ้น อย่างไวนะครับตอนนี้นะครับ ราคาที่เราเคยแจ้งไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับที่บอกว่า 19,500 บาทตอนนี้ราคาได้ปรับขึ้นไปอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับ ราคาปรับขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านโทรมาถามว่า ราคา 19,500 บาทยังมีเหลืออยู่ไหมนะครับตอนนี้ก็ราคาได้ปรับขึ้นแล้วนะครับถ้าสินค้า ปรับราคาลงนะครับทางร้านเราก็จะปรับราคาลงด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ อาจจะ แบกราคา 19,500 บาทเอาไว้ไม่ไหวแล้วนะครับก็จำเป็นต้องปรับขึ้นนะครับเนื่องจากแผงโซล่าเซลล์ ปรับขึ้นอย่างไวนะครับแล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีการปรับขึ้นพวกสายไฟพวกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับราคาปรับขึ้นทั้งหมด ตอนนี้เราก็ได้ปรับราคาขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ตามราคาที่เคยแจ้งไป 19,500 บาทปรับราคาแล้วนะครับ ท่านที่ ดูอยู่ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า หลายท่านก็เคยมารับไปแล้วนะครับราคา 19,500 บาทแต่ท่านที่ยังไม่ได้มารับนะครับราคาตอนนี้ก็ปรับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่า เป็นสินค้าตัวไหนนะครับ ถ้าคนที่ติดตามคลิปก็จะได้ดูนะครับเป็นราคาของแผงโพลี่3แผงนะครับ340 วัตต์3แผงโพลี่นะครับแล้วก็ปั๊มรีเบนโต้1แรงนะครับตัว ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชุด control มีเชือกมีสายไฟมีแท่ง ground มีชุดกันฟ้าอะไรครบเลยนะครับ พร้อมหย่อนลงเลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ปั๊มรีเบนโต้1แรงหรือว่า750วัตต์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อออก1นิ้วท่อออก2นิ้วท่อออกนิ้วครึ่งนิ้ว2ราคาเดียวกันหมดนะครับไม่ต้องถามว่า ราคานี้ท่อออกกี่นิ้วนะครับราคาเดียวกันหมดนะครับถ้าเป็นปั๊ม1แรงนะครับ1แรงดูตรงไหนครับตรงนี้ครับ750วัตต์ก็คือ1แรงนั่นเองนะครับ มีคนโทรมาถามว่าราคานี้มัน ท่อสูบกี่นิ้วนะครับตัวนี้ที่เราให้ดูเป็น2นิ้วนะครับท่านจะเอานิ้วครึ่งนิ้ว2 1นิ้วนะครับราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับราคา 21,900 ทั้งหมดเลยนะครับอุปกรณ์ที่ให้ไปก็คือ1สายไฟนะครับ50 เมตรเราจะต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี mark ตรงนี้ให้นะครับเป็น UVW เพื่อที่จะไปต่อเข้ากล่อง control ครับ ครับสายไฟนะครับสายไฟที่ เรา mark เอาไว้ให้นะครับเป็น UVW นะครับก็จะมี V นะครับตัวนี้ก็จะเป็น U นะครับสีน้ำตาลเป็น U แล้วก็สีดำนี่ก็จะเป็น W หรือว่า W นะครับ ก็เรามาต่อตรงไหนนะครับก็เอาเข้ามาต่อในตู้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าท่านสังเกตก็จะเห็นเนี่ยครับ U V W นะครับ3เส้นนะครับสาย U V W ที่อยู่ตรงสายนะครับที่อยู่ปลายสายตรงนี้ก็เอามาเข้ารูตรงนี้นะครับที่เราเจาะไว้ให้เนี่ยครับ เข้ามาแล้วก็มาลอดตรงนี้ครับเข้ามาต่อ UVW ตรงนั้นเลยนะครับ สายไฟนะครับก็จะเป็น เราทำเป็น MC4 ไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสายตัวนี้นะครับสีดำสีแดง เนี่ยครับดำก็เข้าดำก็ เข้าตรงนี้นะครับดำเข้าตรงนี้นะครับแดงก็เข้าตรงนี้นะครับถ้าใส่ผิดก็เข้าไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเรา ใส่ขั้ว ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปต่อยากนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันเลยดีกว่านะครับต่อแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นปั๊มขนาด1แรงเหมือนกันนะครับที่เราลองไว้หน้าร้านนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดปั๊มตัวนี้ก่อนครับเพื่อที่จะได้ลองชุดที่เป็นชุดประกอบของเราครับผม ครับเมื่อกี้ ดูอุปกรณ์ยังไม่จบนะครับ อุปกรณ์ยังไม่จบนะมีเชือก50 เมตรนะครับแล้วก็มีสายไฟ50 เมตรนะครับแล้วก็มีเชือก50 เมตรมีฝาปิดปากบ่อนะครับท่านเอา2นิ้วก็ได้นิ้วครึ่งก็ได้นิ้ว2ก็ได้1นิ้วก็ได้ราคาเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีสายดินนะครับสายดินแล้วก็จะมีแท่งกาวนะครับแท่งกาวประมาณ2 เมตรนะครับเมตร80นะครับแล้วก็จะมีสาย PV นะครับที่เป็นสายดำแดงตัวนี้นะครับสีละ5 เมตรนะครับรวมกันก็เป็น10 เมตรครับ ข้างในก็จะมีเบรกเกอร์มีกันฟ้าต่อให้เรียบร้อยเลยนะครับตามที่เราเห็นอ่ะดูวิธีการต่อกันเลยนะครับอันดับแรกนะ ให้เอาสายแผงก่อนนะครับถ้า ใช้3แผงก็ได้4แผงก็ได้นะครับแต่ราคา 21,900 ก็จะเป็นรุ่น3แผงอ่ะต่อเลยครับผม เอาสาย ขา เอาสายที่อยู่ ข้างเดียวกันนะครับอยู่ติดกันนะครับมาใส่นะครับ ใส่เข้าไปเลย ครับนี่ก็จะเหลืออีกหนึ่งเส้นก็ไปต่อแผงที่2ครับ แผงที่3กับแผงที่4ครับ อันนี้คือ4แผงนะครับ4แผงจบเรียบร้อยนะครับ ในการต่อแผงอันนี้ทีนี้เราก็เอาสายไฟ สีดำแดงไปต่อนะ ท่านหยิบได้เส้นไหนก่อนก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยครับสีดำก็เอาเข้าขั้วลบนะครับถ้าหยิบสีแดงมาก็จะต้องไปต่อฝั่งนู้นก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับ สีแดงครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับการต่อแผงเสร็จเรียบร้อยทีนี้เข้าตู้ control เลยนะครับ ปลายสายก็จะมาจ้ำเข้าตู้ control อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เอาสายนะครับสายที่อยู่กับตัวปั๊มนะครับ50 เมตรที่เราได้ แถมให้ท่านไปครับ ต่อเข้าไปกับตัว กล่อง control ครับ เอาสอดเข้าตรงท่อนะครับตรงท่อที่เราให้ไว้นะครับ แล้วก็จะมาผ่านตรงจุดนี้นะครับเขาไม่ได้เจาะรูไว้ให้นะครับเพราะว่าเราต้องเจาะเองเพื่อกันมดกันแมลงอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับจิ้มลงไปตรงนี้เลย นะครับก็จะมีไอ้ตัว mark ไว้ให้ โอ้ ไม่รู้ท่านจะเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยครับเป็นกากบาทอยู่เป็นแฉกๆนะครับก็ใช้ไขควงจิ้มไปเลยอย่าถอดออกนะครับอย่าถอดออกถ้าถอดออกมันจะมดจะเข้านะครับก็จิ้มลงไปเลยแล้วก็เอาร้อยนะครับสายไฟร้อยทะลุเข้าไปครับ ร้อยทะลุเข้าไปแล้วก็จะมาเข้ารูตรงนี้เอา อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะครับเข้ารูตรงนี้นะครับ พอเสร็จครับตรงนี้ก็จะไปปิดไว้พอดีนะครับ แล้วก็ต่อ UVW นะครับ ครับถ้าใส่เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้นะครับ น้ำตาลขาวดำนะครับหรือว่า UVW นะครับ3เส้นก็จะ ต้องตรงนะครับ UVW ต้องตรงนะครับ โอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองเปิดได้นะครับ อันนี้เราใส่ไปที่4แผงนะครับปั๊มก็ทำงานแล้วนะ อันนี้ถ้าน้ำแห้งเขาก็จะตัดนะครับถ้าไม่มีน้ำแห้งอะไรเขาก็จะตัดนะครับไม่ต้องกลัวปั๊มพังนะครับเพราะว่าเขามีการ safe มาอยู่แล้วนะครับปั๊มระดับนี้นะครับเรารับประกัน1ปีนะครับ ถ้า มีปัญหาอะไรภายใน1ปีนะครับก็เอามาเคลมมานี่ได้นะครับ เห็นไหมครับพอไม่มีน้ำนะครับเขาก็จะตัดการทำงานแล้วก็ขึ้น E6 บอกว่าน้ำแห้งนะครับไม่มีน้ำ ปั๊มก็หยุดไปเรียบร้อยหยุดไปเองนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เขาทำงานนะครับคือถ้าน้ำท่านขาดนะครับ ท่านก็ปิดลงนะครับให้ไฟดับ คือเขาจะ เช็คว่า น้ำแห้งอยู่นะครับถ้าไฟไม่ดับนะครับให้ไม่มีไฟก่อนแล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงครับ ไฟดับแล้วนะครับเราก็เปิดขึ้นใหม่ ปั๊มก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ รับประกันจากทางร้านนะครับ1 ปี1 ปีเต็มนะครับ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมถ้าท่านที่สนใจก็โทรมา หาทีมงานของเราได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ 0870263118 และ 0859266349 นะครับทีมงาน ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับตั้งอยู่ที่ เส้นบายพาสบลบือไป ศาลากลางนะครับไปร้อยเอ็ดก็ได้นะครับอยู่แถวปากทางบ้านโนนเดือถ้าท่านสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทร 0870263118 และ 0859266349 นะครับอีกหนึ่งเบอร์นะครับถ้าท่านจะโทรเข้ามาตรงที่ร้าน โซล่าเซลล์มหาสารคามเลยก็ 081 นะครับ 493 4650 นะครับ 0814934650 ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ